สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องมานำเสนอนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อรวยรุ่นรวยเศรษฐีนะครับปีสองห้าห้าหกนะครับ เหรียญหล่อวัดตะโกนะครับรุ่นรวยเศรษฐีปีสองห้าห้าหกนะครับ เหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่ออันนี้เนื้อทองระฆังนะครับเนื้อทองระฆังนะครับ วัดตะโกนะครับพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ เหรียญหล่อวัดตะโกนะครับรุ่นรวยเศรษฐีนะครับปีสองห้าหกนะครับ แท้ทันหลวงพ่อเสกนะครับแท้ทันหลวงพ่อเสกนะครับ ต่อโค้ดหกศูนย์ห้านะครับต่อโค้ดหกศูนย์ห้าครับเหรียญนี้นะครับ ปีห้าหกนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อรวยวัดตะโกครับรุ่นรวยเศรษฐีปีห้าหกครับแท้ทันหลวงพ่อเสกนะครับหลวงพ่อเสียปีหกศูนย์นะครับแท้ทันหลวงพ่อเสกหลวงพ่อเสียปีหกศูนย์นะครับ ได้มาหลายองค์อยู่นะครับได้มาหลายองค์อยู่นะครับ แกดูก่อนนะครับนี่ครับ ต่อโค้ดทุกเหรียญครับต่อโค้ดหมายเลข number ทุกเหรียญครับเหรียญนี้ก็ ห้าเก้าแปด ต่อโค้ดทุกเหรียญครับเหรียญสวยเดิมนะครับเหรียญสวยเดิมไม่ผ่านการใช้นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อรวยวัดตะโกครับบูชาแล้วรวยบูชาแล้วรวยบูชาแล้วปังนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ผมมีอยู่หลายเหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้มีแบ่งมีแบ่งหลายเหรียญนะครับ มีแบ่งหลายเหรียญนะครับวันนี้นำมาเสนอเพียงห้าเหรียญนะครับนำมาเสนอเพียงห้าเหรียญนะครับ ก็ นำมาเสนอเพียงห้าเหรียญนะครับ ก็สนใจนะครับผมเอาเหรียญละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเหรียญละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับเก็บเงินปลายทางเหรียญละสี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ นี่ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อรวยวัดหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ มีอยู่หลายเหรียญนะครับแต่วันนี้นำมาเสนอในห้าเหรียญนะครับ นำมาเสนอห้าเหรียญนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับสนใจนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์แปดสองนะครับศูนย์เจ็ดแปดหกเจ็ดสองศูนย์นะครับศูนย์แปดสอง ศูนย์เจ็ดแปด หกเจ็ดสองศูนย์นะครับร้านดวงดีไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับร้านดวงดีนะครับ จะไม่ทำให้ท่านผิดหวังนะครับ ร้านดวงดีจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังนะครับ รายการต่อไปเลยนะครับรายการต่อไปเลยนะครับ ก็เป็น รายการต่อไปก็เป็นพระนิรันดร์อันตรายกรมตำรวจครับพระนิรันดร์อันตรายกรมตำรวจมีแบ่งสามสามองค์สามกล่องนะครับพร้อมกล่องเดิมเลยครับ พระรุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับที่ตำรวจโดนยิงครับไม่เป็นไรนะครับ พระนิรันดร์พระกิ่งนิรันดร์อันตรายกรมตำรวจนะครับพระกิ่งนิรันดร์อันตรายกรมตำรวจ บูชากล่องละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมกล่องเลยครับ กล่องละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมกล่องนะครับมีกล่องทุกองค์ครับมีหมายเลข number อยู่ใต้นี้นะครับมีเขียนจำนวนนี้ครับหนึ่งสองเก้าอะไรเนี่ย หมายเลขก็จะตรงกับใต้ตูดครับที่ที่เขาตอกไว้ครับเนี่ยครับ เนี่ยหนึ่งสองเก้า ศูนย์เจ็ดเก้าเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับมีแบ่งสามกล่องนะครับมีแบ่งสามกล่องเท่านั้นนะครับ พระกิ่งนิรันดร์อันตรายกรมตำรวจนะครับมีแบ่งสามกล่องเท่านั้นครับ โอเคนะครับรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับ พระดีพระถูกต้องดวงดีเท่านั้นนะครับพระดีพระถูกต้องดวงดีเท่านั้นนะครับดวงดีพระเครื่องเท่านั้นนะครับ แบ่งปันนะครับมีมาแบ่งปันท่านเรื่อยๆครับรายการต่อไปนะครับแป๊บนึงนะครับ รายการต่อไปก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ รายการต่อไปเป็นล็อกเก็ตพระพุทธชินราชนะครับล็อกเก็ตปีหนึ่งห้าพระพุทธชินราชนะครับ ล็อกเก็ตปีหนึ่งห้าพระพุทธชินราชนะครับนี่ครับ พระปลุกเสกทั่วประเทศนะครับพิธีใหญ่นะครับ จะมีสามสีนะครับหนึ่งชุดจะมีสามสีนะครับสีเขียวนะครับสีเขียวสีแดงนะครับแล้วก็สีดำนะครับ ชุดละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับชุดละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับล็อกเก็ตพิธีจักรพรรดิปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง ปีสองห้าหนึ่งห้านะครับ พิธีจักรพรรดินะครับชุดละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับชุดหนึ่งจะมีสามสีนะครับชุดหนึ่งจะมีสามสีนะครับ สนใจก็ร้านดวงดีเช่นเคยนะครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ครับโอเคนะครับรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับรอแป๊บนะครับ รายการต่อไปรอแป๊บนะครับพี่ครับ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ รายการต่อไปเอาอะไรดีเนาะ รายการต่อไปเอาอะไรดีเนาะ รายการต่อไปก็เป็นสีวลีนะครับ รายการต่อไปก็เป็นสีวลีเนื้อดินนะครับสีวลีองค์จ้อยนะครับ สีวลีองค์จ้อยเนื้อดินนะครับหลวงพ่อกวยนะครับปีสองหนึ่งนะครับประมาณปีจะสร้างปีหนึ่งห้าถึงสองหนึ่งนะครับนี่ครับสีวลีองค์จ้อยนะครับ บูชาแล้วรวยนะครับองค์ละแปดร้อยบาทนะครับบูชาแล้วรวยนะครับองค์ละแปดร้อยบาทนะครับสีวลีเนื้อดินองค์จ้อยนะครับบูชาแล้วรวยนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปีสองห้าหนึ่งห้าถึงหนึ่งห้าสองหนึ่งครับการจะสร้างนะครับ องค์ละแปดร้อยบาทนะครับองค์ละแปดร้อยบาทนะครับนี่ครับองค์ละแปดร้อยบาทนะครับสวยทุกองค์นะครับองค์ละแปดร้อยบาทนะครับ พระแท้พระบ้านๆต้องนึกถึงเรานะครับดวงดีนะครับองค์ละแปดร้อยบาทนะครับนี่ครับ องค์ละแปดร้อยบาทนะครับ โอเคนะครับองค์ละแปดร้อยบาทนะครับ โอเคครับ วันนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสนใจก็อย่าลืมนะครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ